สวัสดีครับพี่นานาที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับพบกับผมบอเบียนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับทีมงานพามาต่อที่วังน้ำเขียวนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศนะครับหมอกโคตรหนาเลย นี่ครับประมาณ6 โมงหน่อยๆนะครับ
ต้องทำพวกนี้มาไอ้บอม
นี่ครับ โอ้ยจะเต็มครับ วันนี้เอาสองกุกมานะครับของผม โอ้โหมาดูครับอาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใหญ่เอาตัวไหนมานี่อาจารย์ใหญ่นี่
เอา
เอ้ย อ๋อเรียกคำคูคำเอ้ยนี่ครับ ทีมงานนะครับ
ขี่คารม
ออกมาต่อจริงนะครับ เข้าป่าเข้าดงนะครับ
ไอ้ ดอก
อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ โคราชนะครับ
เอาใส่หนังไปอยู่
นี่ครับทีมงานนะครับ
ใครเอาเป๋าเขียวแบบ
นี่ มาคนละต่อนะครับ วังน้ำเขียวนะครับ นกสายภูเขานะครับ เห็นมาภูเขานะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ สายคารมทั้งเกือบทั้งหมดนะครับ เขตนี้นะครับ นี่ครับ ครับทีมงานนะครับ นะครับ ของแท้นะครับ
คันนั่นนี่เดี๋ยวกู
เดี๋ยวทำให้ ถือกล้องให้นะ จับกล้องให้ได้ทำให้
เอาหนูมึงวันนี้เนาะ
อู้
เดี๋ยวให้มันไหว
นี่ต่อว่าท่านี่ก็เลยเว้ยพระโลดค่อยเดินมาก็ได้เนาะคนนึงมาพอนก
นี่เลยก็ไปหลังวัดตรงแหละนู้น
ไอ้พวกไปแค่ถูกอะไรเด้อ
นี่ไว้นี่นะเนาะกับเขาได้ที่สายกันมา เอ็นนี่ถุงมึง
ให้ตู้ให้ตู้ให้ตู้
แอน แอนตัวนี้เลยยังเก่งเลยนี่ แอนแอนนี่ใช่ไหมแอนดูผมหน่อยนะ
ถึงนะ ถึงเลย เอาวันนี้เลยเอาเทวันนี้เลยเอาให้ขวดวันนี้เลย
เสร็จแล้วนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บอเบียนกเขาใหญ่ด้วยนะครับ กับทีมงานนะครับ ครับขอบคุณครับ